ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงการรีวิวแผนแรร์ทุกคนหรือว่าสอนหาแผนเด็ดแผนแรร์แผนประจำสัปดาห์นะครับว่าแผนที่หลายคนถามหานะครับหรือว่าแผนที่ใครหลายคนอยากลองใช้นะครับผมหรือว่าอยากลองเล่นนะครับ ย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้างหรือว่าย้ายไปอยู่สโมสรไหนกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับก็ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปรับชมกันก็คือขอเน้นย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าเหมือนเดิมทุกคนพูดแบบเดิมเกือบทุกสัปดาห์เลยนะครับว่าแผนของ สี่ สอง สี่ และก็ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะครับก็คือยังไม่กลับเข้ามาในตัวเกมเลยนะครับวันนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่ามันจะกลับเข้ามาในตัวเกมเมื่อไหร่นะครับหรือว่าต้องรอให้มีสโมสรที่อยู่ในเกมนะครับเอาไปใช้ในชีวิตจริงนะครับผมมันก็จะหยิบยกเข้ามาในเกมนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีสโมสรไหนหรือว่าจะมีทีมไหนที่เอาไปใช้ในชีวิตจริงกันบ้างนะครับเพื่อที่เราจะได้เล่นภายในเกมนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันกับแผนที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับเป็นแผนของ สี่ หนึ่ง สาม สอง ที่มี อี เอ็ม เอฟ สาม ตัวนะครับคนอันนี้ก็คือยังไม่กลับเข้ามาเลยเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นแผนที่ผมเซฟเก็บไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือตอนนี้นะครับหรือว่าณปัจจุบันนะครับทุกคนก็คือยังไม่กลับเข้ามาเลยนะครับวันนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไปเลยกันนะครับว่ามันจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ เรามาดูแผนที่มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างกันนะครับว่า สัปดาห์นี้นะครับทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบไหนกันบ้างหรือว่าแผนที่ใครหลายคนถามหานะครับอยู่ทีมไหนกันบ้างก็มาทำการไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มที่แผนแรกคนมาในการเปลี่ยนทีมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับแผนแรกคนก็มาที่ทางฝั่งของ นี่ทุกคนเซาท์อเมริกานะครับแล้วก็ไปที่บราซิล A นะครับจากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างคนกดไปที่สโมสรของซานโตส เอฟ ซี นะครับคนหรือว่าสโมสรเก่าของเนย์มาร์ เจ อาร์ นะครับ กดไปที่โค้ดครับคนเปลี่ยนแผนและ Default นะครับก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับแผนนี้คงเป็นแผนของ เอ เอ็ม เอฟ สอง ตัวนะครับก็คือ สี่ สอง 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 นั่นเองนะครับ นี่ครับทุกคนก็ขออนุญาตเปลี่ยนให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยกองกลางตัวรุกอีกสองตัวนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีกสองตัวนั่นเองนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้กันบ้างหรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนนี้นะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ สี่ สอง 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 จากสโมสรซานโตสนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับแผนแรกคนเรามาดูแผนต่อไปกันบ้างแล้วกันนะครับมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมคนก็สำหรับแผนที่สองนะครับเข้ามาที่ทางฝั่งของยุโรปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ลีกเอิงฝรั่งเศสทุกคนหรือว่าลีกวันยูเบอร์เอสนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาที่เปเชฟคนหรือว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเองนะครับตามนี้ทุกคน จากนั้นก็กลับมาที่การจัดทีมของเรานะครับกดไปที่โค้ชครับทุกคนเปลี่ยนแผนและ default นะครับก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือแผนของสาม สี่ สามทุกคนก็ขออนุญาต ปรับให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ครับทุกคน ก็คือมีหน้าตามาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ นี่ครับทุกคนก็คือเป็นแผนของสาม สี่ สามนะครับคนหรือว่าสาม สอง สอง สามนั่นเองนะครับมีเซนเตอร์แบ็กสามตัวทุกคนกองกลางสองตัวนะครับทุกคนแล้วก็มีวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับหน้าเป้าหนึ่งตัวแล้วก็หน้าต่ำอีกสองตัวเลยครับสำหรับแผนนี้บอกเลยว่าเป็นแผนของสายปราบ meta ของ PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมบอกเลยว่าตอนนั้นนะครับทุกคนฮิตกันมากๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้เป็นแผนที่โต้กลับไวทุกคนเหมาะสมกับสไตล์ของ Quick Counter ที่ผมใช้อยู่นะครับก็น่าลองเล่นมากๆนะครับสำหรับแผนนี้ใครสนใจก็สามารถ เข้าไปหรือว่าไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของสาม สี่ สาม จากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ไปดูกันต่อทุกคนมาในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับไปที่ทางฝั่งของ ลาลิก้าสเปนกันบ้างทุกคนนี่เลยนะครับ สเปนลีทุกคนไปที่สโมสรของเรอัลมาดริดนะครับนี่ครับทุกคนกดไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default นะครับมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับเป็นแผนของ สี่ สี่ สอง ครับทุกคน ก็ขออนุญาตเปลี่ยนให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า มันยังไม่ตรงตามตำแหน่งนะทุกคนนี่เลยนะครับ ก็คือเป็นแผนของ สี่ สี่ สอง นะครับไม่ใช่แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวทุกคนวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็หน้าเป้าอีกสองตัวนะครับสำหรับแผนของ สี่ สี่ สอง จากเรอัลมาดริดนะครับ ก็ใครชอบอย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับเป็นแผนที่น่าสนใจเช่นกันนะครับเพราะว่ามีทั้ง กองกลางสองตัวทุกคนแล้วก็มีวิงแบ็กฝั่งซ้ายแล้วก็วิงแบ็กฝั่งขวานะครับรวมไปถึงหน้าเป้าอีกสองตัวนะครับวันนี้ก็เหมาะสมกับสไตล์การครองบอลทุกคนหรือว่า possession game อะไรประมาณนี้นะครับ เรามาดูต่อแผนต่อไปทุกคนมาในการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับยังอยู่ในลาลิก้าสเปนกันเหมือนเดิมทุกคนไปที่ยุโรปนะครับแล้วก็ลาลิก้าสเปนคนจากนั้นก็เลื่อนลงมาที่เซบีย่านั่นเองครับนี่ครับทุกคน จากนั้นไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผนและ default ทุกคนเปลี่ยนแผนนะครับแล้วก็ default นี่ทุกคนก็คือเป็นแผนของ ห้า สาม สอง นั่นเองนะครับ ก็ขออนุญาตเปลี่ยนให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ ขาดกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ อีกสองตัวทุกคน ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ ห้าสามสอง นะครับก็คือเป็นแผนหลัง ห้า นั่นเองนะครับ ก็อันนี้สามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับคนบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับถ้าปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ นะครับก็จะกลายเป็น ห้าหนึ่งสองสอง นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเป็น เอ เอ็ม เอฟ คนก็ใช้เป็นนี่แหละผมเนย์มาร์หรือว่าเลียเนลเมสซี่ก็ได้นะครับ นี่ทุกคนก็คือเป็น ห้าหนึ่งสองสอง นะครับมีเซนเตอร์แบ็กสามตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับหนึ่งตัวนะครับทุกคนกองกลางสองตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ เอ เอ็ม เอฟ เลยนะครับปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวรับอีกสองตัวนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับแผนนี้ ก็เหมาะกับสายแบบตั้งรับแน่นๆคนรอสวนกลับนะครับบอกเลยว่าสวนกลับก็ไวแน่นอนทุกคนเพราะว่ามีทั้งกลางรุกสองตัวแล้วก็หน้าเป้าอีกสองตัวนะครับบอกเลยว่าใครที่ชอบใช้สไตล์ของ Quick Counter หรือว่าเกมโต้กลับนะครับบอกเลยว่าแผนนี้นะครับเหมาะสมมากๆทุกคนก็สามารถเข้าไปลองมาเล่นกันได้เลยนะครับ เราไปดูทีมต่อไปกันบ้างทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับมาที่ทางฝั่งของ ไทยลีกกันบ้างทุกคนมาที่เอเชียนะครับทุกคนแล้วก็ไฮลักรีโวลีนะครับจากนั้นก็เลื่อนลงมาที่ พี ที ประจวบ เอฟ ซี นะครับ ไปที่โค้ชทุกคนเปลี่ยนแผนและ default นะครับคือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือแผนของ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ครับทุกคน ก็เปลี่ยนให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคนก็ จะได้หน้าตามาคร่าวๆนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางหนึ่งตัวนะครับกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ สองตัวทุกคนวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนนี้นะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง จาก พี ที ประจวบนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ตรงกลางแน่นมากๆเลยเช่นกันนะครับสำหรับแผนนี้ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเรามาดูแผนปิดท้ายกันบ้างแล้วกันนะครับเป็นแผนที่ผมเองชอบใช้มากๆเลยนะครับนั่นก็คือมาดูแล้วกันนะครับว่าเป็นแผนของทีมไหนนะครับ เข้ามาที่ทางฝั่งของเซาท์อเมริกาคนเลยก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับอันนี้ก็เป็นแผนของอาร์เจนตินานั่นเองนะครับคือผมชอบใช้มากๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้เป็นแผนของ สี่สี่สอง นั่นเองนะครับ ก็ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไม มันอยู่ในทุกคลิปของการรีวิวแผนนะครับผมบอกเลยว่าเป็นแผนที่ผมชอบมากๆคนผมก็เลยเอามาปิดท้ายให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ เป็นแผนของ สี่สี่สอง จากอาร์เจนตินานะครับก็ใครชอบก็คือไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ สำหรับอาร์เจนตินาทุกคนมันมีทั้งหน้าเป้าและหน้าต่ำคนบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ และต่อมาอีกหนึ่งแผนก็คือคล้ายๆกับอาร์เจนตินาเลยนะครับนั่นก็คือมาที่ยุโรปทุกคนเลยก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับจากนั้นก็ไปที่ทีมชาติของสวีเดนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆคนไปที่โค้ชเปลี่ยนแผน และ default นะครับคนก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับ มันแตกต่างจากแผนเมื่อกี้ก็คือเมื่อกี้มันจะมีทั้งหน้าเป้าและหน้าต่ำคนแต่ว่านี่คือจะเป็นหน้าเป้าทั้งคู่นะครับ ก็ใครชอบแผนไหนอย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ หรือว่าทุกคนที่ดูอยู่นะครับ รอแผนไหนกันอยู่บ้าง หรือว่าอยากได้แผนรูปแบบไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ